นี้เราจะไปดูต้นฝรั่งที่เราปลูกกันนะจ๊ะ
ไปเลย
ไปเลย
วันนี้เราจะไปดูต้นฝรั่งกันได้
ไป let's go ไปดูฝรั่งที่ปลูกกันจ้า
ลุยกัน บรรยากาศตอนบ่ายตอนเย็น
ไม่บ่ายแล้วค่ะ
ตอนเย็นค่ะ
บรรยากาศตอนเย็นจ้า
สดชื่นมากเย็นมากเลยค่ะ
อันนี้เขาตักปลานะจ๊ะ
ไปเลย
อ่ะเข้ามา นี่เรามาดูนะคะ นี่จ้า
นี่จ้าต้นฝรั่งจ้า
จะรอดปลอดภัยดีไหมเนี่ย
จะรอดหรือจะล่วงนะคะ
ไหนอีกต้นนึงอะ
ต้นอยู่ตรงนั้น
นี่ตรงนี้ตรงนี้ อันนี้ไก่แจ้ค่ะ ไก่แจ้นะจ๊ะ
มีตรงนั้นอีกด้วยค่ะ
ไอ้ต้นนี้น่าจะรอดแต่ต้นเมื่อกี้นี
มีต้นนั้นด้วย
่ ไหน อันนี้ต้นมะเฟืองลุงน้อยนะคะ อันนี้ต้นดอกเข็ม
ไม่รู้จริงไงนะ
เราเอาล้อรถมาใส่เพราะว่า กันเขาตัดหญ้าโดนค่ะ ส่วนเนี้ย ต้นเงาะคุณนายมะปราง
นี่ดอกไม้
แล้วก็ไหนต้นทุเรียนหนูถึงไหนแล้ว
ดอกไม้มีพ่อไหมคะ
ไม่ใช่ อันนี้เขาเรียกต้นดอกแคลูก ไหนต้นทุเรียนหนู จะได้กินปีไหนลูก
นี่แม่
<laughs> จะได้กินกับเขาไหมอ่ะ
ไม่รู้ว่าจะเอาของนี้
เออ นี่กล้วยด่าง
ไม่ผีเสื้อสวยงาม
นี่กล้วยด่าง กล้วยด่างถ้าเป็นสมัยกล้วยด่างฮือฮานี่เราขายได้ตังค์นะเนี่ย
กล้วยหางคืออะไรคะ
กล้วยด่างลูกเห็นไหมมันด่างๆลูก เนี่ย ตอนนี้มันกระแสฮิต fever มันไม่มีแล้ว นี่ ต้นทุเรียนของน้องมะปริงคนสวยค่ะ ไปไปไป ยุงเริ่มมาแล้ว ส่วนต้นฝรั่ง ต้นนี้น่าจะรอด อีก4 เดือน จะติดผลเขาบอก แต่ต้นนี้เนี่ย ต้นนี้น่าห่วงจัง เนี่ยต้นนี้ขอให้รอดปลอดภัยนะลูก นี่กล้วยด่าง อันนี้ต้น หนูระวังรถนะลูก เดี๋ยว ระวังรถนะคะ
จับกันเจ้
พี่ แล้วพี่ยังไม่เห็นส่งอันนี้มาให้หนูที
ถามไอ้น้ำไปแล้วไอ้น้ำไม่ได้ตอบพี่
เออ นี่ปาล์มค่ะ
โอ๊ย
เดี๋ยวจะ <laughs> ดูตะลายปลาเขาใหญ่ๆเป้งๆเลย
อืม
ไป
อืม อืม แฮปปี้แฮปปี้แฮปปี้
หนูเดินให้มันถูกที่ถูกทางหน่อยลูก เดี๋ยวงู เงอมันกระโดดงับขาแหละ Let's go.